เดี๋ยวไม่อยากยืนอ่ะไม่กล้ายืน เนี่ย ไม่กล้ายืนอ่ะโอ้มันเป็นเหวงี้เลยเหรอ โอ้ย
บ่าวเหนือแจ็คพาตลอน คลิปหลากหลายไลฟ์สไตล์ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวด้วยนะครับ
และแล้วบ่าวแจ็คก็ได้มานะครับ เคยจ้องมาหลายรอบหลายครั้งแล้วนะครับ ว่าจะมาก็ได้มาแล้ว โอ้ นี่นางพญาเสือโคร่งต้อนรับเราด้วย สถานที่นะข้างบนนะครับท่านผู้ชม เขาพญาเดินธงนี้มันจะมีจุดกางเต็นท์ด้วยเนาะ มีลานกางเต็นท์ให้เราด้วยแล้วก็จะมีจุดชมวิวให้เราถ่ายรูปเก็บเป็นที่ระลึกอะครับ วิวนี่นะจะสวยงามมากเพราะว่าเบาแจ็คดูใน YouTube อะ เขาจอดรถทำอะไร ดูได้ไปด้านหลังนะสวยไหม ถึงแล้วนะครับถึงแล้วใกล้ถึงแล้วดิเนี่ยเห็นป่ะรถเข้ามาจอดกันตรงนั้น ตรงนี้ก็เป็นลานกลางเต็นท์เนี่ยเห็นป่ะ โอ้โห เดี๋ยวจะไม่ได้เอาเต็นท์มา เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาจุดกลางเต็นท์ตรงนี้กันสวัสดีครับ ตรงนี้ก็คือ อะไรอ่ะ ข้างในนี้มันคืออ๋อเป็นวัด ได้มาแล้วได้มาสัมผัสแล้วนะครับท่านผู้ชมได้มาสัมผัสสาธุนั่น มันมีหอยขายตัว สวยอ่ะ
คนโคตรเยอะเลย
ได้รูปสวยๆแล้ว
เออ ไม่ทันได้ตั้งหลักเลยอ่ะ หันไปสะดุ้งอีกต่างหากเออ
ตกใจ
เมื่อกี้น่าจะกลับไปให้เขาถ่ายใหม่
ขาลงไง
อันนี้เพจอะไรอ่ะเขาลงเพจอะไรอ่ะ เนี่ยแหละจุดเนี่ยแหละที่เขาถ่ายอ่ะ
พระยานะ ไม่ใช่พญา
พระยา
พระยาตรงตัว
ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงดงไผ่ <laughs> ดงไผ่วิหน่อไม้ <laughs> เราจะพาท่านผู้ชมไปดูบรรยากาศตรงเหวเนี่ยเขาเรียกว่าเหวใช่ไหมโอ้โหธรรมโมสังโฆเหเตอร์ เหมาะใบเหมาะง่าพอนี่กะ โอ้โหท่านผู้ชมพอนี่กะ อยากจะเอาโดรนมาถ่ายอยากเอาโดรนมาถ่ายอ่ะ เนี่ย โอ้โห เนี่ย ดูตรงเนี้ย อุ้ย อุ้ยตรงนี้เป็นเหวเลยอ่ะโอ้ย เสียวลมมันพัดอ่ะเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อน อุ้ย เสียวอ่ะ อันนี้เขาก็ให้มาเดี๋ยววางตรงนี้ก่อน เสียวอ่ะไม่อยากยืนอ่ะไม่กล้ายืน เนี่ย เออไม่กล้ายืนอ่ะโอ้มันเป็นเหวงี้เลยเหรอ โอ้ย ไม่กล้ายืนไม่กล้ายืนอ่ะ ไม่กล้ายืนกลัว ขนลุก
ลงไปเลย
ไม่อ่ะโอ้ยกลัว
ทำอะไร
โอ้โห ยอดเลยครับ อันนั้นอะไรอ่ะ
เขื่อนป่าสัก
อ๋อเขื่อนป่าสัก ไม่เอาตรงนี้เสียวว่ะหน้ากูออกเลยว่ะ หน้าออกก็กลัว กลัวจริงเลยอ่ะไปดูตรงนี้ต่อ มาดูตรงนี้ต่อ
พี่เอาตรงนี้ดีกว่ามั้ง
ตรงนี้เป็นเหวเหมือนกันเหรอเย็ดนั่น ตกใจ เอฮา
เดี๋ยว ออกจากเฟรมก่อนได้ไหม
โอ้ไปนั่งอย่างนั้นเลยเหรอ
เอาเดี๋ยว มันก็นั่งได้ไม่ต้องคาน
คานเลย ไม่
นี่ไง สูงมาก
หัวใจสั่นจริงๆนะกลัวจริงๆไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ย
อย่าหาทำ
เสียฟอร์มหมดเลยอ่ะ
ผ่าวัดใจป่ะเนี่ย
ฮะ
ผ่าวัดใจป่ะ
ได้เหรอที่เนี่ย
จะมาปล่อยผมขยะเลย แถวนี้ก่อน
ลั่นทีเดียว
ไหนนั่นที่หมอมาไอ้ตรงไหน
ไหน
ที่ขับมอเตอร์ไซค์ลงไปอ่ะ ไม่ใช่ตรงนี้เหรอ
เห็นไหมไอ้รางรถไฟอ่ะเห็นไหม
สะพานเส้นนี่เหรอ
เนี่ยตรงบ่อเนี่ย เห็นบ่อสี่เหลี่ยมไหม
อ๋อเออ
เออนั่นแหละ
อ๋อ
แต่ว่า
เมื่อวานผมก็ดูช่องนู้นแหละเข้าไปตรงสะพานเก่านู่น
โอ้สะพานเก่า
น่าจ๊อบเนี่ยเห็นสะพานเก่าดูป่ะ
แต่ว่า
ที่ดูช่องใหญ่
เขาปิด
โอ้ไปนั่งยังไงทำไมงั้นน่ะ โอ้
ผมชินแล้วนี่ล่ะ
มาแล้วโคตรชอบอ่ะ ไม่ถ้าเรามาตอนหน้าหนาวจะยิ่งกว่านี้อีกนะเนาะ
บอกเลยหน้าหนาวนี่สุด
เออ
สะดุ้งขี้เลยแค่แบบ ตกใจเลยสัตว์คิดว่าไปแล้ว เกิดมาอย่างไวเลย ว่าไป
<laughs> เออเลย
ว่าแล้วเชียว
โดน
มันคานี่เดี๋ยวพี่หมอ
ลมมันพัดอะเมื่อกี้
เดี๋ยวเอานั่นลงมันคาอยู่ ต้นไหน นี่เออนั่นแหละ อย่าหาทำ
อย่าหาทำนะอย่าหาทำนะ พัดมือเปล่าวะ
เดี๋ยว
มันจะพัดมือเราเปล่า
พอดีเลย ดีนะที่มันเป็นใบแบบพับ ถ้าไม่งั้นนะเรียบร้อย
ใช่ ครั้งที่สอง นั่นช็อตเด็ดช็อตเด็ด
คนไม่เข้าเรื่องเป็นไงล่ะ
ตอนนี้ข้าวเหนียวหมูปิ้งนะครับ กินข้าวเหนียวหมูปิ้งกับบรรยากาศดีๆเนี่ยสาธุสาธุ ตรงนี้กล้าไม่กล้าขึ้นเปล่า เนี่ยท่านผู้ชมดิ หมอ สวยอ่ะ
ไหนๆมาแล้วนะครับบ่าวแจ็คก็จะเอาหมูปิ้งกับข้าวเหนียวเนี่ยมายืนกินตรงหน้าผาตรงเนี้ยครับท่านผู้ชมสร้างความทรงจำเนาะกินไปตวยเสี่ยวไปตวย <laughs> ลุ้นไปตวยครับ ครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวบ่าวแจ็คอิ่มท้องแล้วก็จะ เพื่อนๆอ่ะจะไปขับรถไปที่อุทยานเขาใหญ่นะครับท่านผู้ชมเราไปดูบรรยากาศตรงอุทยานเขาใหญ่ด้วยกันเนาะเดี๋ยวคอยดูคอยรับชมคลิปตอนต่อไปนะครับบ่าวแจ็คจะไปแอวที่ปูนนะครับยังไงยังไงแล้วนะครับ ท่านผู้ชมที่เข้ามาชมคลิปของบ่าวแจ็คนะครับจะไปดีลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแจ็คมีกำลังใจทำคลิปตอนต่อไปด้วยนะครับ
ตอนมาเจอครั้งแรกมาเห็นครั้งแรกแล้วว่า มันความกลัว 100% เลยนะครับ ความสูงของเหวเนาะแต่พอเราอยู่ไปอยู่นานเข้านานเข้าเงี้ย มันก็ทำให้เราชินแล้วเราก็ กลัวนั่นแหละ <laughs> กลัว
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวแจ็คเอาไว้เพียงเท่าอี้ก่อนนะครับขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามคลิปบ่าวเหนือแจ็คพาตลอดมาโดยตลอดนะครับขอบคุณกำลังใจทุกคลิกทุกคลิกเลยนะครับจะไปดีลืมนะครับคอยติดตามคลิปตอนต่อไปนะครับ